นั่นนั่นนั่นผู้ชม ไม่ได้ยินเสียงคุยกันแล้ว ตอนแรกผมยังได้ยินคุยกันอยู่แถวนี้อยู่เลย ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชม มา ขอโชคขอลาภนะครับที่ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะท่านผู้ชม วันนี้มาคนเดียวนะครับผมแต่ว่า ผมขับรถเข้ามานะครับคนเต็มเลย นะคนเต็มข้างหน้าเลย ไม่ได้มาขอหวยนะครับมาเก็บเห็ดมา ถ้าถ้าอยู่แถวนี้เขาก็จะมาส่องเห็ดนะครับหรือว่าภาษาอีสานก็จะว่าว่ามามาไต่เห็ดนะครับมาไต่เห็ดเห็ดออกหลายนะครับผมเนี่ยมีแสงไฟอยู่ข้างหลังนะครับ เออ เป็นแสงไฟของชาวบ้านนะครับที่มาส่องเห็ดนะครับผมดีเลยดีหน่อยนะครับจะได้มีเพื่อนนะครับ อ่ะก็ขับรถเข้ามาก็ไม่ได้เปิดกล้องเข้ามาเนาะท่านผู้ชมก็พอดียืนคุยกับแม่ๆนะครับที่มาส่องเห็ดนะตอนคืนนะครับทำไมถึงมาตอนคืนเพราะว่าเวลาเห็ดมันโดน แสงไฟนะครับโดนไฟฉายไฟอะไรเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะครับทำให้มองเห็นฮะเห็นง่ายกว่าตอนกลางวัน นะครับผมอันนี้ก็เขาได้เยอะอยู่นะเมื่อกี้นะครับได้เยอะอยู่ได้เห็ดเยอะมากเลยนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวเรามา เรื่องของเราก่อนนะครับวันนี้มาขอโชคขอลาภนะครับมาขอเลขธูป นะครับแล้วก็เลขเซียมซีนะครับที่ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม อ่ะวันนี้ก็เตรียมของไหว้เตรียม น้ำหวานนะครับอ่ะมาให้ปู่ด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปบริเวณข้างในครับเผื่อ มีคนมาจุดหรือว่าอะไรต่างๆเดี๋ยวเข้าไปส่องดูพร้อมกันเลยนะครับผมไปครับ อ่ะไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูทะเบียนรถนะท่านผู้ชม อ่ะวันนี้ก็คันเก่าคันเดิมครับผม เจ็ดหกหนึ่งสองนะครับอ่าเจ็ดหกหนึ่งสองอ่า เพื่อเป็นแนวทางนะท่านผู้ชม โอเคตามนั้นนะครับผม สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่มาขอเพิงบุญเพิงบารมี อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห้งเด้อปู่เด้อสาธุ อ่ะเดี๋ยวของไหว้ไว้นี่ก่อนเนาะท่านผู้ชม เตรียมมาทั้งเสื่อทั้งกระเป๋าเต็มเลยแล้วผมไม่ได้สะพายนะท่านผู้ชม โอ้นี่ท่านผู้ชมแต่ว่าศาลเก่าก็ยังไม่ได้พังลงแบบ อะไร คือจัง เพิ่นพากัน เหมือนเขาเดินไปไกลแล้วนะท่านผู้ชม เสียงอะไรเมื่อกี้อยู่ข้างหลัง นะครับที่ที่เขามาส่องเห็ดเข้าไปข้างในนะท่านผู้ชม เออแต่เขามากันเยอะไงท่านผู้ชมครับเขามากันเยอะ ประมาณหกเจ็ดคนได้นะท่านผู้ชม เออ เพราะว่าเขาก็จะก็กลัวเหมือนกันนี่แหละท่านผู้ชมเขาเลยมาเยอะ นะแต่ผมไม่เคยเข้าไปข้างในนะ ว่าข้างในก็เป็นป่าเหมือนกัน นะครับเมื่อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม แม่แม่เพิ่นก็ไปแล้วท่านผู้ชมเฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วผมอยู่ตรงนี้คนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม เฮ้ย ครับ สาธุเด้อปู่ แล้ววันนี้ไม่มีลมนะท่านผู้ชม ไม่มีลมเลย โอ้แต่แต่แต่ศาลแต่ศาลสะอาดมากครับ เหมือนมีชาวบ้านมาทำความสะอาดให้ปู่นะ เออ สาธุเด้อปู่ลูกมื้อนี้ลูกหลานขอสามตัวแตกเด้อปู่เด้อ ลูกหลานสิได้มาเลี้ยงของข้าวหวานชุดใหญ่เลยเด้อปู่เด้อ เดี๋ยวท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามีคนมาจุด ขอโชคลาภไหมนะ จากที่ดูก็ไม่มีนะท่านผู้ชมนะแสดงว่ามาทำความสะอาดน่าจะไม่กี่วันมานี้นะนี่ นะครับ เนี่ย ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะท่านผู้ชม คืออะไรก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อ่ะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวปู่เลยแล้วกันครับผมเออมาขอโชคขอลาภ อ่ะเดี๋ยวจุดธูปบอกกล่าวปู่เดี๋ยวไปเตรียมของไหว้ครับเดี๋ยวตั้งกล้องเลยแต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจด้วยว่าเป็นอหย่างท่านผู้ชม ทั้งทั้งที่เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรนะ นะคนที่มาส่องเห็ดก็ เดินไปไกลแล้วด้วยท่านผู้ชม อ่ะ โอเคไปครับเดี๋ยวจุดธูปบอกกล่าวท่านครับไปครับผม อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม อ่าเมื่อกี้นะครับที่ตรงนี้เลย นะครับ เขาเรียกว่าโมบายเนาะ ขยับเองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจุดเทียนก่อน วันนี้มาคนเดียวนะครับ เตรียมของไหว้อะไรมาเรียบร้อยนะครับผม เฮ้ย ตกใจเบิด แมลงนะครับ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนะ วันนี้ขอเซียมซีแล้วก็เลขธูปนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไว้ตรงนี้ก่อน ท่านผู้ชมนะครับ ที่ผมอ่านในคอมเมนต์ใน ใน คลิปที่แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่บันไดนะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ไม่ใช่บันไดนะครับ เป็นเป็นช่องวางของนี่แหละท่านผู้ชม เออ ท่านผู้ชม <laughs> พิมพ์บอกผมว่าทำไมต้องวางของไว้ตรงบันไดนะครับ อันนี้ไม่ใช่บันไดนะครับท่านผู้ชมนะเออเพราะว่าตรงที่นั่งก็ เป็นข้างล่างอยู่แล้วนะครับ เออ ไม่ใช่บันไดนะครับผม เดี๋ยวผมขอจุดเทียนก่อนนะท่านผู้ชม วันนี้ในนี้อากาศร้อนมากครับ ไม่มีลมพัดผ่านเข้ามาเลย นะ แต่ดีหน่อยนะครับ เมื่อกี้ยังเห็นคนอยู่ นะครับ เข้ามาส่องเห็ดส่องอะไรนะครับ ผมไปดู ในตะกร้านะครับ ก็ ไปดูในตะกร้านะครับ ก็เห็น เห็ดได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะ ได้เยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะ เออ แต่ว่าถามดูนะครับผม ชาวบ้านก็จะว่ามาเลี้ยงมาอะไรอยู่นี่บ่อยเหมือนกัน เพราะว่าท่านก็ให้โชคให้ลาภเหมือนกัน นะครับ อืม อุ้ยอุ้ย หืม สาธุ คืออะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว เสียงเหมือนอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม แต่ว่า คนที่ส่งเห็ดเขาเดินไปไกลแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็จะพยายามมีสติให้มากนะท่านผู้ชม สาธุปู่ ปู่เอ้ยอย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห้งเลยเด้อปู่เด้อ ขนมนะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยว มาจุดธูปนะครับบอกกล่าว ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะท่านผู้ชม อ่ะอธิษฐานพร้อมกันนะครับวันนี้ขอสามตัวแตกนะ อยากให้ เอฟ ซี นะครับได้ทุกคนนะท่านผู้ชม อยากให้ได้โชคได้ลาภ เหมือนมีคนเดิน แต่ไม่ใช่คนส่องเห็ดนะท่านผู้ชม ถ้าคนส่องเห็ดต้องมีไฟมา เหงื่อเริ่มตกแล้วท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าอากาศร้อนนะ อ่ะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวมาจุดธูปนะครับบอกกล่าว ปู่ฤาษีกัดเหล็กไปพร้อมกันแล้วก็ขอโชคขอลาภให้ตั้งจิตอธิษฐานถือ สื่อถึงปู่ นะครับ พร้อมกัน ปู่จะได้รับรู้นะท่านผู้ชมนะไปครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ฤาษีกัดเหล็ก มื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel พร้อมทั้ง เอฟ ซี เอ่อที่เพิ่นตั้งจิตอธิษฐานสื่อจิตถึงปู่มื้อนี้ลูกหลานมาขอเพิงบุญเพิงบารมีปู่ฤาษีกัดเหล็กอืมผู้มีอิทธิฤทธิ์ผู้มีบุญบารมีหลายมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเลขธูปมาขอเลขเซียมซี่เลขท้ายสามตัวตรงๆงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ปู่เทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ได้โปรดเมตตาสงสารลูกหลานแล้วก็ เอฟ ซี เผยให้เห็นเผยให้เขาดลบันดาลให้เขาสามตัวตรงๆเออให้มันตรงเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ให้เขาสามตัวตรงๆให้ เอฟ ซี ได้เงินได้ทองไหลมาเทมาให้ได้โชคก้อนใหญ่ให้ร่ำรวยร่ำรวยเนี่ยเด้อปู่อืมเพิ่นตกทุกข์ได้ยากลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานมาขอเป็นสะพานบุญเอาโชคเอาลาภไปฝาก เอฟ ซี ขอให้ปู่ดลบันดาลให้เขาสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุท่านผู้ชมตกใจหมดเลยครับโอ้โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเลขธูปนะเดี๋ยวให้ปู่หยิบให้นะครับสาธุเด้อปู่หยิบเลขธูปให้ลูกหลานได้เด้อปู่นี่ละอันใดธูปเล่มใดปู่เห็นว่ามันตรงเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งให้ปู่หยิบออกมาให้เขาสามตัวเลยเด้อปู่สาธุมาแล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้นะครับตรงศาลเก่านะครับ เอาจริงนะผู้ชม เนี่ยข้างหลังเนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรอาศัยอยู่นะ จริงๆท่านผู้ชมตั้งแต่ผมมาถ่ายแรกๆแล้ว ผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรที่อาศัยแล้วก็อยู่ตรงเนี้ยสถิตอยู่ตรงนี้ นะท่านผู้ชมนะผมรู้สึกได้ไม่ใช่อะไรหรอกอาจจะ อาจจะคิดไปเองหรืออาจจะเป็นไปได้ นะครับไม่รู้ สาธุเด้อปู่ นั่นนั่นนั่นคุณผู้ชมนั่น ผมมาเร็วท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่เบิ่งแย่งลูกหลานเด้อ อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะปักเลขธูปไว้ตรงนี้นะ ไว้ที่ขนมนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมปักไว้ตรงกระถางธูปดีกว่า สาธุ โอเคครับผู้ชมเดี๋ยวมาขอเซียมซีนะครับ ว่าเซียมซีก็เข้าบ่อยอยู่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมนับก่อน ตอนนี้ผมระแวงอยู่ ผมไม่อ่านในคอมเมนต์นะท่านผู้ชมนะ เหมือนเวลาผมทำพิธีอยู่เนี่ย มักจะมีเงานะท่านผู้ชม มักจะมีเงา อยู่ข้างหลังปู่ นะครับ อุ้ย หัวใจจะวายท่านผู้ชม อ่ะ ตอนนี้รอเลขธูปแล้วก็ได้เลขสามสิบกลับเลยท่านผู้ชมอ่ะ สาธุเด้อปู่หยิบให้ลูกหลานเด้อสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อไม่ได้ให้มันเข่าสามตัวปู่หยิบออกมาให้เด้อปู่เด้อ มาแล้วท่านผู้ชมหมายแรก หมายเลขสามครับ หมายที่หนึ่ง หมายเลขสามนะครับ ไปครับ หมายที่สองครับ หมายเลขหกครับ สามหกหรือสามเก้านะครับผม หมายสุดท้ายครับท่านผู้ชม เออปูหมายสุดท้ายปูหยิบออกมาได้เด้อปูเด้อ หมายสุดท้ายครับ หมายเลขแปดครับ สามหก แปด หรือสาม เก้าแปดครับ ตามนั้นครับคุณผู้ชม แต่เลขสวยนะเลขสวยนะครับ สาธุเด้อปู่ อ่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเลขธูปอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมครับ ก็จะได้กลับนะ ว่า ตอนแรกอะผมยังสบายใจยังอุ่นใจอยู่นะเพราะว่า มีคนมาเฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย อยู่ๆก็ ลงมาครับท่านผู้ชม ตอนแรกอะผมยังอุ่นใจแล้วก็สบายใจอยู่เพราะว่ายังเจอแม่ๆนะครับ มาส่องเห็ดส่องอะไรนะท่านผู้ชม เออ แต่ว่าตอนเนี้ย เงียบมาก นะครับไม่ได้ยินเสียงคุยกันแล้ว ตอนแรกผมยังได้ยินคุยกันอยู่แถวนี้อยู่เลยเฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชม เฮ้ย สาธุโอ้ เนี่ย ผมว่าต้อง มีอะไรสักอย่างที่แบบ สถิตอยู่ตรงเนี้ย หรืออาศัยอยู่ตรงเนี้ยอาศัยบ้านเก่าปู่อยู่ตรงเนี้ย นะครับ คุณผู้ชมขนลุกเลย เลขธูปยังไหม้ไม่หมดนะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเอากล้องไปดูเลย ว่าคืออะไร นะครับแต่กลัวอยู่แต่เดี๋ยวเอากล้องหันไปดูแต่ไม่เพราะผมตั้งกล้องไม่รู้ว่าเห็นไหม นะครับอ่ะไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอากล้องไปดูเลย นะ ไปท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นะครับทั้งเขย่าทั้งสั่นเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ฮึ ฮึ เสียงอะไรอยู่ฝั่งนู้นท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวนะท่านผู้ชม เฮ้ย เนี่ย เฮ้ย ฮะ ฮะ อีกแล้วท่านผู้ชมเหมือนปู่จะบอกอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ขอตั้งสติก่อน แต่ตรงนี้เขย่าอีกแล้ว เขย่าอีกแล้วท่านผู้ชมตรงนี้ เดี๋ยว ไม่รู้ว่ามีตัวเลขไหมเพราะว่าตอนนั้นน่ะที่ผมมาฝั่งเนี้ยเขย่าบ่อยมาก แล้วเลขก็ออกเก้าศูนย์นะครับ นั่น เออ อีกแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเก็บเก็บของก่อนท่านผู้ชม แบบนี้บ่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยแล้ว ม่วนเลยสาดม่วนเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะผม ผมว่าต้องมีอะไรอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวท่านผู้ชม ก็ไม่มีเลขโผล่นะท่านผู้ชมไม่มีนะ หรือว่ามีไหม แต่ว่า ปู่หันมาตรงนี้ครับ หันมาแล้วเออท่านผู้ชม ปู่หันมามุมนี้ เหมือนต้องการจะบอกอะไรสักอย่าง เดี๋ยว เอาผมซูมซูมดูตรงนี้นะว่าว่ามีเลขดูว่ามีเลขโผล่ไหม เหมือนเหมือนมีนะท่านผู้ชมนะอ่ะ ดูช่วยกันนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ผมไม่มีสติแล้ว ผมว่าแปลกๆแล้วโอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวลองซูม แล้วก็ดูช่วยผมนะว่ามีตัวเลขตัวไหนบ้าง นะครับแต่ผมเห็นอยู่เดี๋ยวผมค่อยไปดูย้อนหลัง นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยวรอเลขธูปก่อน แต่ปู่ทั้งปู่ทั้งโมบายเขย่า ปู่ก็หันมาฝั่งนี้อีก นะท่านผู้ชม สาธุ อ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะ เลขธูปก็ไม่ยังไม่หมดนะท่านผู้ชม เหลืออีกหนึ่งตัว นะครับเลขธูปเหลืออีกหนึ่งตัว ดูท่านผู้ชมตอนแรกปู่หันตรงมาอย่างนี้นะ แต่ตอนนี้ปู่หันหน้ามาฝั่งเนี่ยฝั่งขวามือผมเนี่ย เหมือนต้องการจะบอกจะสื่ออะไรสักอย่าง นะครับหรือว่าไล่อะไรสักอย่าง หรือเปล่า ท่านผู้ชม อีหลีท่านผู้ชม ผมว่าปู่ไล่อะไรสักอย่างนะ เหมือนไปตรงนู้นแล้ว เหมือนไปตรงนู้นแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอเลขธูปก่อนอีกตัวเดียวท่านผู้ชม เนี่ย ยังไม่ไม่หมดนะครับ ข้างหลังก็ไม่มีใครนะ ผมก็เดินมาดูแล้วแหละครั้งแรก เพราะผมว่าเนี่ยตอนแรกเมื่อกี้เสียงอยู่ตรงนู้นนะครับ ตุ๊บเลย อืม เดี๋ยวไปดู เลขธูปก่อนเพราะว่าเหลืออีกนิดเดียวนะท่านผู้ชมนะ เลขธูปเหลืออีกนิดเดียว จะหมดแล้วแต่ตอนนี้ยัง เหลืออีกนิดเดียวนะท่านผู้ชม แต่ เอา อุ้ยท่านผู้ชม ปู่หันมาตรงๆแล้ว ปู่หันมาตรงๆเลยท่านผู้ชม เฮ้ย สาธุ ให้ปังๆเด้อปู่งวดนี่ อืม เฮงๆปังๆเลยเอา นั่น ปังอีหลี ให้เลขเขาเด้อปู่เด้อสามตัวตรงๆเด้อปู่ อืม ลูกหลานสิได้มาเลี้ยงชุดใหญ่เลยเด้อปู่เด้อ ท่านผู้ชม แต่ว่าตรงนี้มีมีมีเหมือนตัวเลขนะ ดู เหมือนเป็นสามหนึ่งหกนะท่านผู้ชม สามหนึ่งหก อ่ะตามนั้น เลขธูปก็ยังไหม้ไม่หมดนะท่านผู้ชม รออย่างเดียวเลยขนาดผมจุด เยอะแล้วนะเนี่ย ฮึฮึ ตั๊กแตน ฮึ ฮึ ได้ยินเสียงไหมท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมใกล้หมดแล้ว ตกใจถ้าตั๊กแตนนี่แล้วท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับเลขธูปนะครับ ไม่หมดพอดีท่านผู้ชมมา เลขธูปนะครับที่ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะท่านผู้ชมนะ สามเจ็ดศูนย์ครับ หืม หืม มันมีอะไรอยู่บนหลังคา เดี๋ยวท่านผู้ชม สามเจ็ดศูนย์ หรือว่าสามหนึ่งศูนย์นะครับ เลขสวยอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะมีมีสามเหมือนกันเลย นะท่านผู้ชมอ่ะ โอเคครับก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิ อ่าโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผมทางช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะ ในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ฮึเออโอ้ ตั๊กแตน ตั๊กแตนบินมา ฮึ เอา อุ้ย น่าจะมาหาดวงไฟแล้วท่านผู้ชมอ่ะโอเคครับตามนั้นครับขอให้เฮงๆปังๆรวยๆครับผมตามนั้นนะท่านผู้ชมนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาผมแล้ว ฮะ ลั่นเลย ลั่นเลยท่านผู้ชม ถาด ฮะ เฮ้ย ถาดลั่นท่านผู้ชม อุ้ยตรงนี้เหมือนมีอะไรเนี่ย เหมือนเป็นตัวเลขเลยท่านผู้ชม อ่ะตัวอะไรก็ดูช่วยกันนะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวจะได้ลาลาปู่แล้ว บุกไว้เลยท่านผู้ชมอ่ะ เฮ้ย เหมือนมีอะไรอยู่ตรงเนี้ย เพราะผมผม ผมจะส่องกล้องมาตรงนี้บ่อยมากใช่ไหมท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรอยู่ตรงเนี้ย นะครับ โอเคท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะได้ลาปู่แล้วนะครับผมสาธุเด้อปู่ฤาษีกะเล็กลูกหลานจะได้ขอตัวกลับแล้ว ให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยให้เลขเข้าสามตัวตรงๆ ถึง ตกใจตะกะแตนท่านผู้ชมมึงขนลุกอีกแล้ว อ่ะขอให้เฮงๆปังๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมนะฝากกดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะโอเคท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับอุ้ยเดี๋ยวผมลืมดับเทียนท่านผู้ชม ก็จะได้ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะผมก็ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ